สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ตอนใหม่ที่มีชื่อว่า โลกอนาคต น่ากลัวกว่าที่คิดนะ จะเป็นอย่างไรไปดูกัน ไม่ต้องสงสัยหรอก ว่าที่นี่คือที่ไหน นี่คือโลกอนาคต โลกอนาคตเนี่ย น่ากลัวกว่าที่คิดนะ พวกเธอรู้หรือเปล่า ฮะ อะไรนะ นี่คือโลกอนาคต และนี่คือโลกอนาคตอะไรล่ะ นี่คือโลกอนาคต มนต์ดำ เพราะฉะนั้น พวกเธอเนี่ย จะต้องมาเป็นลูกศิษย์ฉัน ฉันขอเลือกโอมี่แล้วกัน มาเป็นลูกศิษย์ฉัน เพราะฉะนั้น โอมี่ยืนอยู่นิ่งๆ อ้า อ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ เออ อย่านะ รูบี้ช่วยฉันด้วย เดี๋ยวก่อน ฉันโดน ฉัน ฉันขยับตัวไม่ได้ เออ ช่วยฉันก่อน ช่วยฉันด้วย ไม่ โอ้ย โอ้ย ฉันเจ็บมากเลย อ้าว อ้าว <laughs> ทำไมฉันรู้สึกดีจังเลยอ่ะ ฮึ อ้าว แล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ย ฮะ เธอกล้าบุกรุก เข้ามาในปราสาทของเจ้าเมืองแห่งโลกอนาคตมนต์ดำอย่างนั้นเหรอ ฮึ เดี๋ยวฉันจะร่ายมนต์ให้เธอออกมาจากที่นี่เอง เดี๋ยวก่อนสิ นายจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันไงรูบี้ ไม่ ฉันไม่เคยเจอใครที่ชื่อว่ารูบี้ นั้นเธอก็ออกไปแล้วกัน ไม่ เดี๋ยวก่อน ไม่ โอ้โห แล้วฉันมาทิ้งที่ไหนเนี่ย โอ้ ปิดประตูอัดหน้าอีก โอ้โห โอ้ ตัวฉันเลอะไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ขึ้นก็ขึ้นยาก โอ้ ถลายดินอีกแล้ว โอ้ย แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย โคนมิดหัวเลย ผมได้ทำการไล่รูบี้ออกไปแล้วครับ <laughs> ดีมากเลย ดีมาก นั้น ก็ช่วย ไปสร้างความบรรลัยป่วยป่วน ให้คนในเมืองหน่อยได้ไหมล่ะ และเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลนาย เออได้เลยครับ <laughs> นั้นเดี๋ยวฉันจะส่งเธอไปละกัน อยู่นิ่งๆล่ะ ว้าว นี่เจ้าเมือง แห่งโลกอนาคตมนต์ดำ ส่งฉัน มาในโลกอนาคตที่ไม่ใช่มนต์ดำสินะ อือหือ สีขาว ฉันดูไม่ค่อยชอบเลย อืม ฉันต้องไปสร้างความบรรลัยหน่อยแล้ว เฮ้อจริงสิ ฉันมีพลังหายตัวอยู่นี่นะ หายตัวเลยละกัน ลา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  ลูกโอเอนะ ไม่ต้องร้อง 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 โอ๊ย โอ๊ย ใครทำฉันเนี่ย ใครขโมยลูกฉันไป เออเจ็บ สุดท้ายฉันก็ได้เด็กมาแล้ว ขว้างมันไปตรงถนนซะ เอ๊ะเอ๊ะ สุดท้าย ฉันก็สามารถกำจัด เด็กคนนั้นได้ <laughs> ทำไมรู้สึกสะใจจังเลยเนี่ย เราไปหาเหยื่อรายที่สองดีกว่า หายตัว เออ และฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออนั่นเจ้าเมืองนี่นะ เจ้าเมืองคะ เออว่ายังไงล่ะ พอดีว่าโอมี่กลายเป็นพ่อมดมนต์ดำไปแล้ว ฮะ อะไรนะ โอมี่กลายเป็นพ่อมดมนต์ดำ เธอโม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้โม้ค่ะ อันนี้เรื่องจริง ตายแล้วเรื่องใหญ่มากเลยนะเนี่ย นั้นฉันจะเสกเวทมนต์ให้เธอกลายเป็น นางฟ้า แห่งเวทมนต์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกได้ว่าโลกอนาคต ช่างมันเถอะจะเรียกว่า โลกอนาคตหรือโลกเวทมนต์ก็ได้ เพราะที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะ โอเค อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวฉันจะทำการร่ายมนต์ เออโอเค ฮะ เดี๋ยวนะ นี่เจ้าเมือง ไล่มนต์ ให้กับรูบี้เหรอคะ ใช่แล้ว แค่นี้เธอก็กลายเป็นนางฟ้า ที่สวย เลิศ ดูดีทุกอย่าง นั้นเธอก็ไปต่อสู้กับโอมี่ละกัน เออ เออ แล้วตอนนี้โอมี่อยู่ที่ไหนเหรอ ตอนนี้ โอมี่อยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเธอลองไปหาดูตามในเมืองนะ รับทราบค่ะ ฮึม เจ้าเมือง คิดว่าส่งคนมาช่วยแล้วผมจะไม่รอดอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ยังไงเดี๋ยวฉันก็ชนะอยู่ดี <laughs> ห้านาทีต่อมา หลังจากที่ทั้งสอง ได้มาพบกัน และเตรียมพร้อม ที่จะต่อสู้ ฮะ นี่ฉัน มาเจอโอมี่แล้วสินะ ฮะ หาตั้งนานตั้งห้านาที โอมี่ <laughs> ว่าไง เธอจะมาต่อสู้ กับฉันใช่ไหมล่ะ ฝันไปเถอะว่าเธอจะชนะ <laughs> เรามาแข่งกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ทำไมพลังของนายมันแข็งแกร่งอย่างนี้ล่ะ เออโอ้ย ทั้งสองคนนั้น ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนในที่สุด ฝ่ายที่แพ้ นั่นก็คือ นางฟ้ารูบี้ เอ๊ะอย่า อย่า โอ้ย และร่างของรูบี้ ก็ได้นอนท่ามกลางกองไฟ เป็นระยะเวลาสามวัน หลังจากนั้นโอมี่ก็ได้ทำการเผาบ้านหลังนี้ อย่างไม่เกรงใจใคร พร้อมกับ ร่างของรูบี้ ที่นอนท่ามกลางกองไฟ อยู่ในนั้น เออเออเออ แล้วแบบนี้จะช่วยยังไงเนี่ย ส่วนเจ้าเมืองก็แพ้ไฟซะด้วยสิ โอ้ งานใหญ่เลย โอ้ งานใหญ่นะเนี่ย